ลูกสาว
3 นาที
ปังขา มาฟังแม่คุยก่อน มานี่ฟังแม่คุยก่อนทำไมมันเป็นยังไงมันจะคุยกันไม่ได้เลยเหรอฮะ
จะเล่นคลิปหน้า
ขอจกพุงตรงนี้ได้ไหมแม่ขอจกพุงได้ไหมเนี่ยพุงใคร พุงหนูเหรอคะให้แม่หอมหน่อยได้ไหมโอ้ยโอ้ย ปัง มาแม่มารักแม่ก่อนรักแม่หน่อยค่ะมาขอรักหน่อย ได้ขอรักเอาได้เนี่ยลูกสาวเนี่ยนะเมื่อกี้ ทำไมมันหอมอย่างนี้เนี่ย อีกทีได้ไหม อีกทีได้ไหมคะโอ๊ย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 มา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  โอ้หนูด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 ูกว่ามันจะเข้ามาหาได้นี่มันไม่ใช่ธรรมดา กว่ามันจะเข้ามาหาแม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ดูความชนของมันเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แม่อุ้มหน่อยค่ะแม่อุ้มหน่อยนะโอ้แม่อุ้มหน่อยโอ้แม่อุ้มหนูหน่อยแม่อุ้มหนูแป๊บเดียวโอ้โอ้เนาะเนาะขอแม่อุ้มหน่อยได้ไหมคะ ขอแม่อุ้มนิดเดียวได้ไหมล่ะ ไม่ได้เหรอโอ้ย มาใหม่เร็วๆมาหาแม่ใหม่ เร็วๆเข้า ปังปัง ปังปัง เร็วๆ นั่น มาเร็วๆ ไหนเด็กชายจูอยู่ไหนเด็กชายจูอยู่ตรงไหนอะเด็กชายจูอยู่ตรงไหน ทำไมถอยไปเรื่อยๆอะลูก ว้า สู้อะสู้อะสู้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  รักก่อน มาขอรักหน่อยได้ไหมคะ อ่ะดึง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 โอ้จับหน่อยอย่ามาจับเหรอ จับหน่อยโอ้ยจับหน่อย จับนิดเดียวเอง แม่ขอจับนิดเดียวได้ไหม นิดเดียว <laughs> มานี่ก่อน มาแล้ว มันมาแล้ว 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 มันมาแล้ว